เออหลวงตาหันมายิ้มครับเออ นะครับเราคงเก็บภาพไว้ให้ญาติธรรมรับชมนะครับนี่ สามคนนี่ใส่เสื้อเหมือนกันเลยแฝดไหมนี่พี่ ไม่แฝดเนาะโอ้แต่เหมือนกันนะครับเหมือนกันเนาะ ครับ ไม่แฝดนะครับ ใส่เสื้อเหมือนกัน อ่าตัวก็ไล่เลี่ยกันนะครับ
ไปก็ย่างได้แบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆลองย่างมันมีคนแล้วมึงเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โอ้ย่างมันมีคนใส่เกียร์ห้านบอกไม่เอาบาทเลย
ตาม
เอออันนี้มันอยู่ในเขตดีนี่
สาธุครับผม สาธุ
กิโลนะโอ้ โรงเรียนนะกิโล ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับ
สาธุครับผม ดอกไม้นะครับนำไว้บูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับส่วนดอกไม้นะครับเนาะ สาธุครับผม วางไว้ได้เลยนะครับพ่อเก็บดอกไม้ไว้เด้อไว้บูชาพระที่บ้านนะครับดอกไม้ <laughs> กลัว ตัวเล็กกลัว
กระจายหน้าสะบัดน้องตกใจสะบัดหน้า เจ็บไหม คุณตะกอน ท่านเด็กเล็กแต่ร้อง
สาธุ สาธุสาธุครับผม
ที่พักเที่ยงอยู่ประมาณสองกิโลครึ่งนะครับ สองกิโลครึ่งนะครับที่พักเที่ยงวัดลางเข้ เหลืออีกสองโลครึ่งนะครับ
อีกสองกิโลครึ่งจะถึงที่พักช่วง เที่ยงนะครับหลวงตาบุญชื่น วัดลางเข้นะครับเนาะ วัดลางเข้อีกสองกิโลครึ่งนะครับเนาะ
ตอนนี้ก็เป็นเกมที่ผมก็แค่กะประมาณดูนะแต่ ก็เหลือ แถวก็ไม่เอาคุณมาเลยเพราะว่าถ้า คุณจะ กำหนด ว่าเราก็ตั้งใจว่าจะรอ
สาธุครับผม วางแล้วครับหลวงตาวางแล้ววางแล้วครับพนมมือแล้วพี่พนมมือเออสาธุครับผม <laughs>
แล้วแล้ววิ่งไปตรงนั้น
สาธุครับผม สาธุครับนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันเด้อญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นะครับก็ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมรับชมเนาะ ผู้ที่ท่านไม่มีโอกาสนะครับได้มาเนาะท่านก็ได้รับชมทางเพจทาง YouTube นะครับเนาะ
เดินทางเข้ามาถึงบ้านเกิด
<laughs> สาธุครับผม อ่ายกขึ้นเลยพี่ สาธุสาธุครับผม โอ้สิบล้อเบรกจึ๊กเลยนะครับเนาะอ่ามาพี่มา อ่ารีบๆเด้อ ท่านกลัวไม่ทันนะครับ <laughs> อ่า สาธุครับผม อ่าพวงมาลัยที่เก็บไว้ใส่รถได้เลยเด้อพวงมาลัยเด้อ ส่วนเครื่องดื่มคุณหมอจะรับให้นะครับ พวงมาลัยใส่รถได้เลย โอ้มีแบ่งกันด้วยนะครับโอ้จะ รู้จักกันหรือเปล่าพี่ พี่รู้จักกันไหม ไม่ไม่รู้จักกับพี่ขับรถไหมโอ้ไม่รู้จักแต่พี่แบ่งของให้เขาโอ้สุดยอดเลยครับนี่ นี่แหละครับเนาะ สุดยอดเลยผมก็ โอ้หาได้ยากนะครับญาติธรรมเนาะ หาได้ยากหาได้ยาก อ่าจะเล่าให้ฟังนะครับเนาะญาติธรรมอาจจะไม่เห็นทุกคน ก็มีพี่ๆที่ท่านรอหลวงตาฝั่งซ้ายเนาะอ่าพี่ๆที่ขับรถพ่วงเมื่อกี้นี้นะครับเนาะท่านก็รีบเบรกจนรถหัวสั่นเลยนะครับเนาะรีบลงมา นะครับรีบมา อ่ากราบไหว้ขอพรหลวงตาเนาะพี่ๆที่ท่านอยู่นั่งรออยู่ฝั่งซ้ายริมถนนนี่ท่านก็ยื่นดอกไม้แล้วก็เครื่องดื่มให้นะครับมีดอกไม้และเครื่องดื่มในถุงนะครับเนาะให้พี่ๆท่านที่ขับรถหกล้อมาจอดผมก็นึกว่าแต่รู้จักกันเนาะก็เลยผมเลยค้างคานะครับเนาะค้างคาใจก็เลยถามว่า พี่ๆรู้จัก คนที่ขับรถหกล้อไหมไม่ไม่รู้จักแต่ท่านแบ่งบุญให้นะครับนั่นก็ได้บุญสองต่อเลยนะครับเนาะ โอ้ถ้าไม่รู้จักกันนะพี่แต่ท่านแบ่งเครื่องดื่มให้นะเมื่อกี้นี่ โอ้นะครับเนาะก็หาแบบนี้หายากนะครับญาติธรรมเนาะ ทุกวันนี้มันแทบหาไม่มีนะครับ เบรก อ่าเบรกรถแล้วท่านไม่มีอะไรติดไม้ติดมือลงมานะครับเนาะท่านลงมาตัวเปล่า โอ้เสียงผมพูดอยู่ตรงนี้พอดีเลยพี่ฝากแชร์ด้วยนะพี่เด้อคนไหนเปิดฟังผมอยู่ นะครับ มีคน เอฟ ซี ข้างหน้าเปิดฟังเสียงผมพูดตาม ด้านหลังผมนะครับ ก็คือก็หาชมยากครับญาติธรรมเนาะที่ญาติธรรมท่าน เขาเรียกว่ายังไงล่ะแบ่งบุญนะครับเนาะ ท่านมีอยู่สองถุง อ่าแล้วท่านก็แบ่งให้โชเฟอร์ขับรถพ่วงนะครับไปอีกถุงหนึ่ง โอ้นะครับผมก็คิดว่าท่านรู้จักกันเอ๊ะ ก็คงจะไม่น่าจะรู้จักผมเลยสงสัยเนาะก็เลยถามดูเพราะว่าคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคนหนึ่งมาเพิ่งมาจอดนะครับเนาะ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นนะครับเนาะ นะครับเนาะก็ เป็นเรื่องดีๆนะครับเนาะที่มา ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับฟัง นี่คือของจริงนะครับไม่ใช่ไป เป็นนิยายนะครับเนาะเป็นเรื่องจริงเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้โกหกญาติธรรมด้วยเมื่อกี้นี่ได้เห็นพร้อมกันกับผมเลยนะครับ แต่ผมจะถ่ายทัน ทุกทุกทุกช็อตไหมไม่รู้นะครับ แฝดไหมหลวงตาถาม <laughs> สาธุครับผม หลวงตาบอกว่าแฝดแฝดสามไหมนะครับ สาธุครับ อะไรพี่ข้างใน
ของกินทั้งหมด
อ๋อเป็นเป็นเป็นขนมครับ
ขนมวันนี้วันนี้วันเกิดค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญนะพี่เด้อวันเกิดท่านนะครับวันนี้ครับ
ค่ะ
โชคดีมากเนาะพี่เนาะครับผมนะครับ วันเกิด อ่าวันเกิดท่านนะครับนำขนมนมเนยผลไม้มา ดอกไม้นะครับมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับเนาะ ตลอดเส้นทางนะครับเจอ อ่าก็มีหลายๆเรื่องนะครับที่ เจอตลอดเส้นทางนะครับเนาะแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมเราทางบ้านได้รับชม นะครับเนาะ สาธุครับผม
สาธุครับ
หลายคนท่านก็บอกว่าเห็นหลวงตายิ้มมีความสุขเก็บดอกไม้ไว้นะพี่นะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม